กินมะละกอบ้างไหม
นี่นะคะ
นี่มะละกอ
ตอนนี้
สนใจมะละกอไหม
น้ำก็แห้งเหือดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันนะคะ
น้ำมันนะคะโอ้โห
อีกสักพักหนึ่งเราจะเติมน้ำมันแล้วนะคะ
กด
นี่การคนการฉายเราต้องมีท่าทางที่สวยงาม ฮัลโหล
เหรอ
มาจับกันแล้ว
ไหน
กรี๊ดกันไหม
สู้ๆค่ะสู้ๆแหม high five กันหน่อย high five หน่อยอ่ะเอ้ย
หาย
ตลก ตลก ออกมาจะอร่อยไหมเนี่ย ดูท่าแล้ว
อร่อยอยู่แล
อ้ร่อยอยู่แล้ว
วแต่ว่าปรมาจารย์อยู่นู้น
อ๋อ คือคนถ่ายนะคะ คือคนสอนค่ะ
อุ้ยคณะชายมันหดแล้วอ่ะ
โอ้คนกันใหญ่ ฮะ
ไอ้เอ๊ะลูกกาหน้ามันหดเนาะ
ลูกกาหน้ามันหายไปเหลือแต่เม็ดแล้ว
มัน ใช่ มันหลุดออกแล้วไง
มันละลายไปกับ
ก็ดีแล้วไง เพราะเราทุบไง
นี่เม็ดเหรอ
เม็ด
เม็ด
อ๋อเหรอ
อ่า เม็ดมัน
ว่าเอามันหด
ไม่ไม่มันกระเด้งออก
อ๋อเพราะว่า
เนื้อมันหลุด
มา
คนทุบทุบเก่งใช่ไหม
เนื้อมันคือหลด
ใช
คะ
หลุดออกไปหม่ดแล้วไงคะ
อ่า
อ่า
อ่ะ
พอยัง
จ้า
อ่ะกดตรงนี้นะ
ที่เดิม
อ้นไม่ต้องเยอะ
ตอนนี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยแต่ว่าเราใส่แค่เล็กน้อยนะคะ
เล็กน้อย
เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันหอยเนี่ยเราชิมแล้ว คืออร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็เพิ่มผงชูรสเข้าไปเล็กน้อยนะคะ
เพิ่มเพิ่มให้รสชาติมัน
เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนัวนัวแซ่บแซ่บ
เออ
นะคะ
ใส่พริกไหม
เออใส่พริกไหม
ใส่พริกไหม
ใส่พริกใส่พริกนิดนึงอร่อยนะคะ เสียหายเสียหาย
ก็ดูดูว่าแม่ครัวตัวสูงขนาดไหน
น้ำหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันอีกนิดนึงนะคะ
อ่า
ดูสิแห้งเหือด ดูดูแม่ครัวคนนั้นสิฮะ
เดี๋ยวอ่า
เขาเขามีสมาธิมากเลยเนี่ย เขาต้องนั่งท่านี้ทำเขาเมื่อยแล้ว โอ้โหเอามืออือหือ
นี่นี่แบบว่าช่างช่างหนักนี่สองมือนี่เพราะมันใช้ข้างนี้
อื้อหือ แค่นี้เปลี่ยนมือซ้าย
ไม่ถนัด
มานี่เดี๋ยวคนให้มิด
หม้อฉันอยู่ข้างในไง
เดี๋ยวฉันคนให้ แหมคุณนายอ้น แหม
นี่คือการทำกานาฉ่าย
หมั่นไส้ ค่ะ
ต้องนั่งให้ถูกท่า
เห็นท่าไหมคะ เราต้องนั่งแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเวลามันกระเด็นใส่นะ
เห็นกาหน้า เห็นไหมคะ เห็นอันนี้ไหมคะ
อ๋อเห็นนะ เห็นไหมคะ
เนี่ยเข้ามาใกล้ๆสิฮะ จะได้ดูนะน่ากิน
อ๋อ ก็เดี๋ยวไม่เห็นคนทำค่ะ โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะคนทำสวยอยู่แล้ว
โอ้ ย งามเลิศเลิศหม้อนี้นะคะ เละเลยค่ะ
หม้อนั้น
<laughs> สังเกตหม้อใหญ่นะคะ อันนี้หม้อเล็กมา
หม้อเล็ก หม้อน้อยหอยใหญ่นะคะ
หม้อน้อยหอยใหญ่ค่ะ ดูคนๆนะคะ มีความตั้งใจมากเลยค่ะ ถ้ามันกระเด็นขึ้นมากระโดดหลบไม่ทันเลยนะคะ
อ้นชวนชิม